สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะพาชม Toyota Fortuner นะครับผมที่ทาง54นิวัฒน์เนี่ยมีนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมคือเอามากองวันนี้เนี่ยเอามากองแล้วก็ ปรับราคาพิเศษให้ด้วยนะครับผมลดสูงสุดเนี่ยนะถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ 5-6 หมื่นบาทนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าท่านใดที่กำลังหา Toyota Fortuner นะฮะไม่ควรพลาดเลยเพราะว่ามีทุกรุ่นยกเว้นเครื่องเบนซินนะครับต้องบอกเลยว่า ดีเซลเนี่ยมีทั้ง 2 เครื่องยนต์เลยทั้ง 2.4 และ 2.8 ทั้งขับ 2 และขับ 4 นะครับ แต่ถ้าจะหาเครื่องเบนซินไม่มีนะถ้าคุณหาเครื่องเบนซินปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมวันนี้เราเน้นเครื่องดีเซลนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาชมนี่จะพาดูนี่เห็นไหม โอ้โหเยอะมากนะผมนี่ 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อ Sigma 4 นะฮะถัดมาเป็น 2.4 ขับเคลื่อน 4 ล้อ Sigma 4 นะครับ ถัดมาอีกเป็นเครื่อง 2.8V ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับผมแล้วก็เป็น 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อ บอกเลยว่าเยอะจุใจและสวยทุกคันด้วยนะครับผมนะเพื่อไม่ได้เสียเวลานะครับผมเราไปตามชมเลยฮะว่าราคาพิเศษเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่นะครับผมตามเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อกันก่อนนะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย4คันนี้นะครับผมซึ่งเป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะสำหรับเครื่อง 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อรุ่น V Sigma 4 นะครับผมท่านใดที่กำลังหา Fortuner ตัวท็อปนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ท็อปเหนือท็อปอย่าง GR อย่างTRD อย่าง Legender อะไรพวกนี้นะรุ่นนี้น่าสนใจนะครับผมเพราะว่าเขาได้เครื่องยนต์พละกำลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าดีมากๆนะครับผมแล้วก็สเปคทุกอย่างก็เป็นตัวท็อปเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูที่คันแรกของเรานะครับผมคันนี้เลยนะฮะก็เป็นรุ่นท็อปสุด 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับผมเรามาดูราคานะครับ ราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่าปรับลดลงมาเนี่ย เท่าไหร่อ่ะ 30,000 บาทจากหน้าป้ายนะครับผมจาก 979,000 นะครับผมลดลงมาเหลือ 949,000 บาทก็ลดลงไป 30,000 บาทแล้วนะผมแต่ในคลิปนี้เราลดเพิ่มไปอีก 20,000 บาทนะครับผมเท่ากับเบ็ดเสร็จแล้วรวมเนี่ยคือ 50,000 เลยนะฮะสำหรับส่วนรถคันนี้นะผมซึ่งราคาสุทธิจะอยู่ที่ 929,000 บาทเท่านั้นเองนะผมตัวรถคันนี้เป็นรถปี 2017 เลขไมล์ 170,000 กิโลนะฮะราคาอย่างที่แจ้งไป 929,000 บาทแล้วผมและในรุ่นนี้เนี่ย ปี 2017 นะครับผม ด้านในนะครับเป็นด้านในที่ผมชื่นชอบมากเพราะว่าเขายังเป็นสีชามัวอยู่นะครับสีชามัวคืออะไรเราไปดูกันนะครับสีนี้บอกเลยว่าสวยนะครับผมในรุ่นใหม่ๆจะไม่เจอแล้วนะครับนี่จะเป็นสีแบบนี้นะผมเป็นน้ำตาลชามัวนะครับผมสีสวยมากๆนะครับผมท่านใดที่ชื่นชอบภายในโทนสว่างๆนะ มาดูคันจริงนะผมรับรองว่าชอบคันนี้แน่นอนนะฮะนี่ฟังก์ชันออปชันต่างๆ ก็ถือว่าให้มาดีให้มาครบนะครับผมนี่เครื่องเล่นหน้าจอสัมผัสมีระบบแผนที่นำทางนะผมพวงมาลัยมี paddle shift นะฮะมี cruise control นะครับผมฟังก์ชันออปชันก็ให้มาแบบ เยอะจุใจนะครับ เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อ Sigma 4 ด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะเลือกปรับได้ขับ 2 ขับ 4 ขับ 4 Low นะครับผมแล้วก็มีโหมดการขับขี่นะครับให้เลือก 2 โหมดก็คือ Eco กับ Power Mode นะก็ช่วยเรื่องในเรื่องของการขับขี่ที่สนุกสนาน แล้วก็เสริมในเรื่องของความประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะเรามาดู เบาะด้านหลังนะครับนี่ภายในสีชามัวมันก็จะดูกว้างๆหน่อยนะเนี่ยภายในมันก็จะดูกว้างๆสบายตานะครับผมนี่มีแอร์ตอนหลังนะครับ เป็นระบบพัดลมอัตโนมัติด้วยตรงนี้ผมชอบมากนะฮะแล้วก็มีอะไรอีกเบาะแถว3นะครับซึ่งเป็นรถ PPV ที่นั่งเบาะแถว 3 สบายนะครับสำหรับ Toyota Fortuner นะ เบาะแถว3เขานั่งสบายเพราะว่าปรับพนักพิงได้ แต่ว่าการเก็บของสัมภาระอาจจะ ด้อยไปหน่อยนะครับอาจจะสู้คู่แข่งไม่ได้นะฮะนี่คือคันแรกของเรานะครับลดไป 50,000 บาทนะจาก 979,000 เหลือ 929,000 บาทนะครับผมถัดมาอีกคันหนึงเป็นคันที่2นะครับผมคันนี้เราก็จะขอพูดกันเร็วๆนะฮะ คันนี้นะผมราคาเนี่ยโอ้โหลดไปเยอะมากนะผมคือจริงๆแล้วราคามันก็ใกล้ๆกันนะคันนี้เนี่ยถ้าตรงๆนะก็ลดลงไป 60,000นะจากหน้าป้ายนะผมจาก 1,900,000นะฮะเหลือ 949,000นะครับผมก็ถ้าลดลงไปอีกนะครับในคลิปนี้เนี่ยอย่างที่สัญญากับท่านผู้ชมเอาไว้ว่าถ้าผมพาชมรถผมจะลดให้ 20,000 ทุกคันเนาะคันนี้จาก 949,000 ก็ลดลงไปเหลือ 929,000 บาทนะครับก็ลดลงไปแบบจุกๆเลยนะครับ แบบจุกจุกๆเลยอ่ะ 80,000 อ่ะ ลดเยอะมากนะครับผม 80,000 บาท โอ้โห บอกเลยว่า น่าสนใจนะครับ น่าสนใจมากสำหรับ Fortuner คันนี้นะ ทีนี้ลืมดูเลขไมล์นะครับผมนะคันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับผมเลขไมล์ 190,000 กิโลนะ คันนี้ก็อาจจะวิ่งเยอะไปนิดนึงนะครับผมแต่ราคาก็เร้าใจนะ 900,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะครับผมภายในก็เป็นสีชาโมเช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมคร่าวๆกันนะฮะเพราะว่าฟังก์ชันออปชันต่างๆ นี่ก็คล้ายๆกันหมดนะครับผมนี่มันจะแตกต่างกันเรื่องของเลขไมล์เรื่องของราคาเรื่องสภาพเท่านั้นเองนะครับผมก็ลองมาเลือกดูนะฮะคันนี้สภาพถือว่ายังสวยอยู่นะครับผมเบาะเบอร์อะไรก็ไม่มีแตกลายงานยับย่นขาดนะครับผมภายในก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับ นี่ดูนะฮะถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับภายในนะสวยนะ พร้อมใช้มากๆนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับผมทางห้างสินวัฒน์เรามีประกันเครื่องเกียร์ให้อยู่แล้วนะฮะหลังการขายนี่ก็ออกรถไปก็สบายใจหายห่วงได้นะครับผมอ่ะเรามาดูคันที่3นะครับผมคันนี้ ก็สวยไม่แพ้กันนะผมซึ่งเป็นสีเดียวกันหมดนะครับเรื่องของภายนอกอะไรเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องของสีนะไม่มีริ้วรอยอยู่แล้วนะครับเรามาดูราคานะครับผมคันนี้ คันนี้เนี่ยราคากระโดดขึ้นไปนะครับผมเพราะว่าอะไรอยากจะบอกให้ฟังนะ ราคาเนี่ยหน้าป้ายอยู่ที่1,019,000นะครับผมลดลงมาเหลือ1,900,000ลดมาแค่หมื่นเดียวเองลดน้อยจังเลยคันนี้นะครับผมก็พิเศษกันไปนะผมไม่ถึงล้านนะฮะเอาแบบไม่ถึงล้านเลยก็คือ 989,000 บาทนะครับ 989,000 บาทสำหรับคันนี้รถปี 2018 เลขไมล์ 180,000 กิโลนะฮะโอ้โหเลขไมล์ก็ถือว่า เยอะพอสมควรนะครับผมอันนี้ก็พูดกันแบบ พี่น้องเลยนะฮะเลขไมล์ก็ถือว่ามันก็เยอะนะแต่ว่าก็ต้องดูประวัติด้วยนะครับผมในส่วนของประวัติการซ่อมบำรุงต่างๆนี่ก็ต้องดูด้วยนะฮะคันนี้ confirm ว่าเข้าศูนย์ตลอดนะครับผมเปลี่ยนอะไหล่แท้ตลอดนะผมถึงเลขไมล์เยอะแต่สภาพเครื่องยนต์สภาพช่วงล่างอุปกรณ์ภายในนี่คือเหมือนรถไมล์น้อยนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะคันนี้ทำไมถึงราคายังสูงอยู่ 900,000 ปลายๆนะครับ 989,000 บาทเพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นดิสเบรก4ล้อนั่นเองนะสองคันแรก เป็นหน้าดิสหลังดัม นะฮะคันนี้จะเป็นดิสเบรก4ล้อซึ่งจะเป็นรุ่นปรับออปชั่นให้มีความ ทันสมัย มากขึ้นนิดนึง ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่านอกนั้นเนี่ยนอกจากดิสเบรกแล้วอย่างอื่นเหมือนกันหมดเลยนะครับผมถ้าท่านใดไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เรื่องระบบเบรกนะ รุ่นหน้าดิสหลังดัมมันก็ใช้ได้นะครับผมการเบรกอะไรต่างๆก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะฮะแต่เพียงคันนี้เนี่ยมันเอาไปแต่งเพิ่มเติมได้ไงจะเปลี่ยนจานเปลี่ยนปั๊มนะเปลี่ยนล้อต่างๆเนี่ยมันจะดูสวยกว่าเพราะมันเป็นดิสสี่ล้อนะมันก็แตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับผมภายในสีชามัวเหมือนกันนะครับผมสภาพสวยเหมือนกันนะฮะไม่ต้องกังวลนะครับผมนะ ราคานะฮะ 989,000 บาทนะสำหรับคันนี้นะดิส4ล้อนะครับผมถัดมาคันที่4นะครับผมคันนี้ก็จะเป็นเครื่อง 2.8 ขับ4 Sigma 4 รุ่น V เหมือนกันนะครับผมนะเรามาดูนะครับ ราคาคันนี้เนี่ยก็เท่ากันกับคันเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผมก็คือ 989,000 บาทนะครับลดจากหน้าป้ายลงมาเนี่ยก็ 30,000 นะ ลดลงมา 30,000 บาทนะผมเป็นรถปี 2018 นะฮะเลขไมล์ก็พอๆกันนะครับผมไม่ได้ต่างกันมากนะฮะคันนี้ก็เป็นรุ่นดิสเบรก4ล้อเช่นเดียวกันนะครับคันนี้นะรุ่นดิสเบรก4ล้อที่เช่นเดียวกันกับคันเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปชมกันดีกว่าไม่เห็นภาพใช่ไหม ดิสเบรก4ล้อเป็นไงวะนี่คุณดู นะครับก็คือด้านในเนี่ยจะเป็นจานเบรกนะครับจะไม่ใช่ดัมเบรกแล้วเห็นไหม เนี่ยมันก็จะเป็นจานเบรกแบบนี้เวลาแต่งมันก็จะแต่งขึ้นกว่าสวยกว่านะผมเวลาเราใส่จานใช่ไหมใส่ปั๊มใส่ล้อใหม่เงี้ยมันก็จะดูสวยกว่านะครับผมถ้ามันเป็นปั๊มเบรกแบบ ดัมอ่ะมันดูไม่สวยเวลาเราเปลี่ยนล้อมาโหดัมเบรกมันดูไม่เท่ไงเนาะอันนี้มันดูแต่งได้เยอะกว่านั่นเองนะครับผมในส่วนของภายใน คันนี้ก็เหมือนกันก็เป็นสีชามัวแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะผมสีชามัวนะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นี่นะ เบาะหลังนะครับ ก็ถือว่าสวย นะครับถือว่าสวยเลยนะผมสำหรับเครื่อง 2.8 นะครับผมก็จะมีทั้งหมด 4 คันตรงนี้ นะครับชอบคันไหนมาเลือกคันนั้นนะครับผม ราคาก็ปรับลดลงไปนะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับผมเริ่มต้นที่ 929,000 นะผมมาที่ตัวดิส4ล้อก็ 989,000 บาทนะครับผมลองมาเลือกดูต่างกันแค่ 1 ปีนะปี 2017 กับปี 2018 นะครับผมนะถัดมาตรงนี้ 2 คันนี้เป็นเครื่อง 2.4 ขับเคลื่อน4ล้อนะครับผม ไม่อยากได้เครื่องใหญ่อยากได้แค่เครื่องเล็กๆแต่ก็ยังอยากได้ระบบขับเคลื่อน4ล้ออยู่ 2 ตัวนี้นะครับผมเรามาดูกันนะสีขาวและสีน้ำตาลสีนี้หายากนะครับผมเป็นสีที่ทรงเสน่ห์มากๆเพราะว่าเวลาอยู่ในที่ร่ม มันดูเหมือนรถดำเวลาออกกลางแดดมันกลายเป็นสีน้ำตาลนะมาดูคันขาวก่อน สีนี้ก็นิยมเหมือนกันนะครับคันนี้ตัวรถปี 2019 นะครับผมเลขไมล์ 149,000 กิโลนะราคาเนี่ยโอ้โหปรับลดเยอะมากนะครับผมจาก 1,059,000 บาทนะฮะลดลงมาเหลือ 1,900,000 ลดลงไป 50,000 แล้วนะครับผมลดลงไป 50,000 แล้วแต่วันนี้ผมจะขายไม่ถึงล้านนะครับวันนี้ผมจะขายไม่ถึง 1 ล้านบาทนะผมก็ลดไปอีก 20,000 บาทนั่นเองนะครับผมก็จะเหลือ 989,000 บาทนะสำหรับ Fortuner คันนี้สีขาวเครื่อง 2.4 นะฮะ เครื่อง 2.4 Sigma 4 ขับเคลื่อน4ล้อนะครับผม 989,000 บาท รถปี 2019 นะครับเลขไมล์ 140,000 กิโลคันนี้นะ ตัวรถเนี่ย จะต้องบอกว่าสภาพสวยนะครับสีขาวนี่เป็นที่นิยมมากเอาไปแต่งชุดแต่งเพิ่มนะครับผมเปลี่ยนกระจังเป็นสีดำเป็นรุ่น TRD นะฮะหรือว่าจะเอาไปทำโคมไฟเป็นแบบรมดำอะไรอย่างเงี้ยมันดูขึ้นมากเพราะว่าสีขาวมันตัดกับพวกสีดำจะดูสวยนะครับผมแล้วก็ลายล้อนะครับก็ไม่ได้แตกต่างกับตัว 2.8 นะแล้วเป็นดิส4ล้อเหมือนกันนะครับเป็นดิส4ล้อเหมือนกันแต่ภายในเนี่ยไม่เหมือน ภายในของ 2.4 ขับเคลื่อน4ล้อจะเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ นะจะเป็นภายในสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ นะครับมันจะดูทึบๆมันจะดูไม่สว่างนะครับผม ก็แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบแต่สภาพสวยเหมือนกันหมดนะครับผมพวงมาลัยมี paddle shift เหมือนกันนะครับมีในส่วนของ paddle shift เอาไว้ shift เกียร์ change เกียร์นะครับผมแอร์ระบบออโต้เหมือนกันนะครับออปชั่นต่างๆคือเหมือนกันนะ นี่ด้านหลังนะครับผม สภาพก็สวยพร้อมใช้พร้อมขับนะครับเอาไว้พาครอบครัวไปเที่ยวอะไรเงี้ยนะ Fortuner นี่เป็นรถที่ดีนะครับผมขับขึ้นเหนือล่องใต้สบายๆนะนี่คันแรกของ 2.4 ขับเคลื่อน4ล้อเรามาดูคันนี้นะครับคันสีน้ำตาล ตัวนี้เนี่ยก็เป็น 2.4 ขับเคลื่อน4ล้อเหมือนกัน แต่สีจะเป็นสีน้ำตาลนะครับผมดูผ่านกล้องอาจจะสีน้ำตาล มันสีน้ำตาล มันก็สีน้ำตาลแหละ แต่ว่า เนี่ย ถ้าท้อนแสงมันจะเป็นน้ำตาลนะครับ แต่ถ้าเราจอดในที่มืดๆนะครับผมอันนี้กล้องมันปรับเฉดให้นะ ปรับความสว่าง ถ้ามันจอดในที่มืดมันจะเป็นสีดำนะครับผม เนี่ยดูดิ สีมันสวยนะ ดูไม่เหมือนใครดีนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของราคากันนะครับ โอ้ คันนี้น่าสนใจนะฮะ 2.4 ขับเคลื่อน4ล้อ Sigma 4 คันนี้นะปี 2018 นะครับผมเลขไมล์ 140,000 กิโล ราคาเนี่ย จาก 1,019,000 บาท ลดลงมาเนี่ย 40,000 นะ เหลือ 979,000 บาทนะครับ ลดลงมาอีก ลดลงมาอีกสำหรับท่านผู้ชมเราลดให้อีกนะครับ ลดไปอีก 20,000 บาทก็เหลือ 959,000 บาทนะฮะสำหรับตัวสีน้ำตาลคันนี้นะ 2.4 ขับ 4 นะ เป็นรุ่น 2.4 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับผม 959,000 บาทนะฮะ ถ้าท่านใดอยากได้มาเอาไปเลยนะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์มีบริการจัดส่งรถถึงบ้านนะครับนี่ต่างจังหวัดออกได้เงื่อนไขเดียวกับกทมนะฮะไม่ต้องกังวลนะนี่นะสีน้ำตาลคันนี้ 959,000 บาทรถปี 2018 นะครับผมเป็นเครื่อง 2.4 ขับ 4 ล้อนะ เรามาดูภายในนะภายในก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะหรอกนะแต่พามาชมสภาพ นะครับนี่เป็นเบาะน้ำตาลเข้มนะครับสภาพสวยแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะระบบแอร์อัตโนมัติมีให้หน้าจอมีระบบสัมผัสเหมือนกันนะครับพวงมาลัย multifunction มี paddle shift เหมือนกันนะครับไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะกับ 2.8 เลยนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องใหญ่โตนะถ้าใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับผมมีออกต่างจังหวัดมีลุยทางเปียกลื่นลูกรังบ้างเล็กน้อยเนี่ย 2.4 จะเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์มากๆนะครับนี่ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะผมภายในนี่สภาพยังสวยใหม่อยู่นะฮะยังสวยใหม่อยู่นะ เดี๋ยวเราจะมีสปาให้กล้อมด้วยสำหรับลูกค้าที่สนใจนะผมจะมีขัดเคลือบสีเข้าสปานะครับผมรถสปานะเอาสปารถนะครับเอารถไปสปาเอารถไปนวดไม่ใช่นะเอารถไปสปาก็คือทำให้ภายในมันดูใหม่กว่านี้นะครับจุดซ่อนเร้นที่มีคราบฝุ่นคราบสกปรกนะเราจัดการให้หมดเราคลีนให้หมดเลยนะครับผมนี่นะนี่คือ 2.4 ขับ 4 แล้วก็ 2.8 ขับ 4 นะผมต่อไปจะเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อทั้งหมดนะ ตั้งแต่คันสีเทาตรงนี้ไปเนี่ย นะครับจนถึงคันสีดำที่จอดเดี่ยวๆตรงนู้นเพื่อนไม่ครบเนี่ย จะเป็น 2.4 และ 2.8 ขับเคลื่อน 2 ล้อทั้งหมดนะฮะเรามาเริ่มกันที่คันสีเทาคันนี้เลยนะครับคันนี้เป็นเครื่อง 2.8 นะครับ 2.8 ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับผมไม่อยากได้ขับ 4 แล้วอยากได้ขับ 2 นะ ขับ 4 มันก็แบบกินน้ำมันนิดนึงนะครับผมเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะกว่าเนาะมันจะมีส่วนของเกียร์ 4 wheel อะไรพวกนี้นะแต่ถ้าเป็น 2.8 นะครับขับ 2 เนี่ยน้ำหนักก็จะเบากว่านะครับอาจจะตะลุย ปีนป่ายอะไรไม่เก่งนะครับแต่ใช้งานในถนนทางเรียบหรือว่าทางลูกรังเล็กน้อยหรือว่าทางขรุขระบ้างนะครับไปได้นะครับผมขึ้นทางชันไหวไหมเวลาขึ้นดอยสบายนะครับผมเพราะว่าพละกำลังเครื่องเขาเหลือเฟืออยู่แล้วเนาะตัวนี้เป็น 2.8 V ขับ 2 นะครับผมดูการหั่นราคานะฮะโอ้โหนี่คือ ใจโลเลใช่ไหมต้องถามงี้คนให้ราคา จาก 999,000 บาทลดลงมาเหลือ 949,000 บาทแล้วก็ขีดค่าอีกรอบหนึ่งนะแล้วก็เหลือ 919,000 บาทนะครับ3รอบนะฮะ999เหลือ949แล้วก็เหลือ919นะครับผมแล้วก็ลดมาอีก เอาไป899นะอันนี้นะ899ไปนะครับ 899,000 บาทกับรถปี 2018 วิ่งมา 190,000 กิโลนะฮะ ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะ พูดกันตามหลักความจริงนะฮะรถปี 2018 นะครับผมรถ 5 ปีนะครับวิ่งมา 190,000 ก็เกินเกณฑ์ไปเยอะเลยนะฮะเกินเกณฑ์ไปเยอะเลยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นรถมือ 2 เน้นดูที่ประวัติรถดีกว่านะครับว่าตัวรถคันนี้เนี่ยมีการดูแลรักษาดีขนาดไหนดีแค่ไหนเปลี่ยนอะไรแล้วบ้างนะครับผมรถมือ2นะคุณอย่าดูแค่เลขไมล์อย่างเดียวนะผมอันนี้คือบอกให้เป็นวิทยาทานนะ คือบางทีรถไมล์น้อยเนี่ย เราก็ไม่รู้หรอกว่ารถสภาพมันเป็นอย่างไรนะครับภายในที่เรามองไม่เห็นนะครับอย่างเครื่องยนต์ระบบเกียร์อย่างเงี้ยเรามองไม่เห็นน่ะเขามีการซ่อมบำรุงรักษาหรือเปล่านะผมแต่ถ้ามีประวัติโชว์ว่าเขาดูแลตลอดแต่ใช้น้อยอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับแต่ถ้ารถไมล์น้อยแล้วไม่มีประวัติโชว์เลยนะผมแต่บอกว่าใช้น้อยจอดอย่างเดียวก็เลยไม่ค่อยดูแลอันนั้นนะคุณควรระวังเอาไว้นะครับผมเพราะว่า อุปกรณ์พวกนี้กลไก mechanic ที่เป็นระบบเฟืองระบบโซ่นะครับผมระบบเครื่องยนต์อย่างเงี้ยนะถ้ามันมีการหยุดการใช้งานไปในระยะนานนะครับมันจะมีความเสื่อมสภาพในตัวเขาเองนะ นี่บอกให้ฟังนะครับผมแต่คันนี้เนี่ย ผมไปเช็คมาแล้วนะผมถึงเลขไมล์แต่ละคันเนี่ยมันจะค่อนข้างสูงแต่มีการดูแลรักษาที่ดีนะ ประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะคุณก็ลองมาดูประวัติได้ที่ทาง54นิวัฒน์นะโอเคนะครับคันนี้ 899,000 บาทนะครับผมรถปี 2018 รุ่น 2.8 ขับเคลื่อน2ล้อนะครับถัดมาคันนี้ก็จะเป็นรุ่นขับ 2 เหมือนกันแต่ว่าเป็น 2.4 นะครับผมตั้งแต่คันสีดำไปจนถึงคันสีเงินตรงนู้นเป็น 2.4 ขับเคลื่อน 2 ล้อทั้งหมดนะฮะ ราคาก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผมในส่วนของคันสีดำคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2019 นะครับ เลขไมล์ 180,000 กิโลนะผมในส่วนของราคาเนี่ยอยู่ที่ 969,000 บาทแล้วก็หั่นราคาลงมา 50,000 บาทเหลือ 919,000 บาทนะครับผมและในคลิปนี้นะครับสำหรับแฟนๆทุกท่านสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามกันมาผมก็ไม่เอาค่าคอมเช่นเดิมนะฮะผมก็ลดให้อีก 20,000 บาทก็จะเหลืออยู่ที่ 899,000 บาทนะครับผมดูกันอีกทีเต็มๆนะ ก็จะเหลือ 899,000 บาท ก็เท่ากับว่าคันนี้เนี่ยส่วนลดที่ให้กับลูกค้าไปนะ ก็จะอยู่ที่ 70,000 บาทนะครับผมโหลดเยอะเหมือนกันนะ 70,000 บาทนะครับผม ลดกันแบบจุใจเลยนะฮะล้างสต็อกขายได้ขายนะฮะนี่คันสีดำคันนี้ภายในเป็นยังไงก็เป็นเหมือนเดิมอ่ะไม่ได้มีอะไรต่างกันเลยนะครับอ่ะดูกันอีกทีนึง นี่ภายในคันสีดำ คุณดูนะ เบาะนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันหมด ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะขับ2ขับ4นะมันก็จะไม่ได้มีอะไรต่างกันนะมี paddle shift เหมือนกันนะ เนี่ยเป็นรุ่นขับ2แต่ก็มี paddle shift ให้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันเลย นะคันนี้ เครื่อง 2.4 นะเครื่อง 2.4 นะครับผมดูไม่ผิดนะแล้วก็ระบบเกียร์ก็อัตโนมัติ 6 สปีดมี power mode eco pro นะครับ eco mode อะไรอย่างเงี้ยมีหมดนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยดูกันอีกทีหนึ่งเต็มๆเบาะหลัง นะครับแอร์ก็เป็นระบบพัดลมอัตโนมัติเหมือนกันนะครับผมไม่จำเป็นต้องซื้อรุ่นขับ 4 เท่านั้น รุ่นขับ 2 ก็ได้ออปชั่นฟังก์ชันอะไรที่ใกล้เคียงกันนะครับผมจะต่างกับรุ่น TRD เท่านั้นแหละ รุ่น TRD มันจะได้เครื่องเสียงได้โช้คอัพได้สปริงนะฮะได้การตกแต่งภายในที่มันจะแตกต่างนะครับผมนะนี่ก็คือคันแรกของ 2.4 นะ ถัดมาสีเทานะครับ ก็จะออกโทนสว่างขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังเทาอยู่นะฮะ คันนี้ เป็นรถปี 2018 เลขไมล์ 170,000 กิโลราคาเนี่ยก็เท่ากันนะครับผมถ้าหักส่วนลดต่างๆ นานาลงไปหมดแล้วเนี่ยก็จะเหลืออยู่ที่ 899,000 บาทนะครับผม ก็คันนี้เนี่ยจะลดไปที่ 80,000 บาทนะครับเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ 80,000 นะในส่วนลดคันนี้นะครับผมจาก 979,000 ลดลงมาเหลือ 899 นะก็ถือว่า ให้ลูกค้าแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยดีนะฮะลดลงไปเยอะเลยนะครับผมสำหรับ Fortuner 2.4 ตัว V ขับเคลื่อน 2 ล้อสีเทาคันนี้นะครับผมนะมาดูคันจริงได้มาลองขับได้นะผมถ้าไม่มั่นใจนะครับถ้าฟังจากตรงนี้แล้วโอ้โหเลข ยังกังวลเรื่องเลขไมล์อยู่มาลองขับดูก่อนมาลองขับดูก่อนนะฮะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะครับผมคุณอาจจะ เกิดประกายในสมองเฮ้ย มันก็จริงว่ะอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหมนะ มาดูนะครับผมแนะนำให้มาดูคันจริงนะฮะถัดมาคันที่ 3 ของ 2.4 ครับเคลื่อน 2 ล้อคันนี้เป็นสีเงินสว่างนะครับผมเขาเรียกว่าสี silver นะคันนี้ปี 2018 นะครับผมเลขไมล์ 170,000 กิโลราคาเนี่ยก็ถ้าหักส่วนลดเบ็ดเสร็จไปนะครับ ก็จะเหลือที่ 909,000 นะเหลือ 900,000 กับ 9,000 ทำไมไม่ต่ำกว่าเลข 9 ก็ไม่รู้นะครับ มาลองคุยดูก่อนนะเดี๋ยวขอให้แล้วกันนะครับผมถ้าคนสนใจคันนี้นะ นี่จาก 969,000 เหลือ 909,000 บาทนะครับผมนะ เหลือ 909,000 นะ นี่คันนี้นะครับถัดมา ก็คันสีเงินเหมือนกันนะครับไม่ได้ต่างกันเยอะเลยนะเรามาดูนะครับผม รถปี 2018 เหมือนกันเลขไมล์180,000 กิโลเหมือนกันแต่คันนี้เนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงนะครับผมเพราะว่าอะไรมันเป็น 2.8 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8V นะครับผม ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,49,000 นะครับ 149,000 บาทนะครับผมอันนี้ยังไม่ต่ำล้านนะ คันนี้ยังไม่ต่ำล้านนะครับผมก็ลองพิจารณากันดูนะฮะ ลองพิจารณาดูขายได้ผมขายอะผมบอกแค่นี้แหละนะผมคันไหน ที่คุณคิดว่าเอ้ย มันยัง สูงเกินไปคุณก็ ลองโทรมาคุยกันก่อนนะครับผมอาจจะแบบสามารถขอราคาพิเศษอะไรกันได้นะถัดมาอีกคันหนึ่งนะครับผมคันนี้ นี่ เจ้ารถคันนี้เนี่ย ปี 2018 เลขไมล์ 170,000 กิโลเครื่อง 2.4V นะครับ ตัวรถปี 2018 ราคาอยู่ที่ 919,000 บาทนะครับผมหักส่วนลดเรียบร้อยเนี่ยก็ลดลงไปนะครับเดี๋ยวนะ 40,000 50,000 60,000 บาท ลดลงไป 60,000 บาทจาก 979,000 นะฮะ ก็ ลดเยอะนะลดเยอะนะครับ919,000 บาทนะครับผมสำหรับคันนี้ 2.4 นะ นี่ คันนี้จะเป็น 2.4 นะครับผมคันนี้จะเป็น 2.8 นะครับมันก็จะจอดคละกันไปแต่ดูหน้าตามันก็ไม่ได้ต่างกันนะ เนี่ยถ้ามองภายนอกเดินผ่านๆ เหมือนกันเลยนะครับเครื่อง 2.8 เครื่อง 2.4 นะ เรามาดูคันนี้คันท้ายสุดนะครับผมคันท้ายสุดของคลิปนี้นะครับเป็นสีดำเครื่อง 2.8 ขับเคลื่อน2ล้อนะ คันนี้ทำไมจอดแยกกับชาวบ้านเขาก็ไม่รู้นะฮะอ่ะตัวรถปี 2019 นะผมเลขไมล์ 180,000 กิโลอุ้ยปี 19 แต่ราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเล้าใจมากนะฮะ ราคาอยู่ที่ 959,000 บาท โอ้โห 2.8 ขับ 2 ราคาเท่ากับตัว 2.4 เลยว่ะ คุณลองพิจารณาดูนะ ผมไม่ได้เชียร์ขายนะครับผมไม่ได้เชียร์นะแต่ว่าผมจะแนะนำอย่างนี้ถ้าสนใจไม่ว่าจะเป็นคันนี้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 คันนู้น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 นะครับ แนะนำว่ามาลองทดลองขับมาลองดูคันจริงดูสภาพจริงนะครับผมแล้วค่อยตัดสินใจนะครับเลขไมล์แต่ละคันนะครับผมอย่างที่แจ้งไปก็ถ้ามองด้วยมุมมองลูกค้าก็อาจจะมองว่าเอ้ยทำไมเลขไมล์มันเยอะใช้เยอะหรออะไรอย่างนี้นะครับผมอยากให้คิดถึงจุดจุดหนึ่งนะผมในเรื่องของการบำรุงรักษาด้วยนะฮะการบำรุงรักษาของรถทุกคันในที่นี้นะครับผมที่จอดอยู่ณตรงนี้เนี่ยประวัติสวยทุกคันนะ มีเช็คศูนย์ตลอดเปลี่ยนอะไหล่แท้ตลอดนะครับผมท่านใดที่หา Fortuner ผมเชิญแวะมาดูคันจริงก่อนนะครับผมไม่ตัดสินใจไม่ซื้อไม่เป็นไรไม่ว่ากัน ได้ทำความรู้จักกันได้เป็นเพื่อนกันได้เป็นพี่น้องกันแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วนะครับผมอ่ะก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับผมสำหรับ Toyota Fortuner ทั้งตัว 2.8 ขับเคลื่อน4ล้อ 2.4 ขับเคลื่อน4ล้อ 2.8 ขับ 2 และ 2.4 ขับ 2 นะครับผมฝากไว้ตรงนี้นะฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณ หรือว่าอาจจะเป็นตัวเลือก ที่ 2 ที่ 3สำหรับคุณก็ได้นะครับผมไม่ว่ากันเนาะสำหรับวันนี้ผมก๊อฟ54นิวัฒน์นะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ